กับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับงาน มือสอดนะครับ หน้าไม้นะครับ ก็เป็นไม้ชิงชันนะตัวนี้นะครับ ติดกระพี้เนาะติดกระพี้ขาวๆหน่อยนะครับ <coughs> แล้วก็ตัวรางข้างหน้าเนี่ยก็ติดกระพี้เช่นกันนะครับ เพราะว่าผมจะให้เป็นลูกเล่นให้มันเข้ากับตัวนี้นะเข้ากับกระโจมมือที่เป็นสีขาวนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เนาะ นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นทรงที่ออกแบบมา เป็นพิเศษนะครับ ที่ ไม่เหมือนใครเนาะนะครับ ลายก็จะสวยมากนะครับ แล้วก็แกะกันลื่นที่ด้ามใบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สีดำๆเข้มๆเลยนะครับ ตัวนี้ที่แขวนสายสะพายก็ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น แกะกันลื่นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกระพี้ติดหน่อยนะครับ เซฟก็จะเป็นทองเหลืองนะแกนนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสวยงามก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ตัวนี้ออกแบบมานะออกแบบที่ไม่เหมือนใครนะออกแบบใหม่นะครับ <coughs> ออกแบบมาให้มันไม่เหมือนกับตัวอื่นเนาะที่ทำอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้บอกว่าให้เอารูปแบบไหนแล้วแต่ช่างเลยนะครับ <coughs> เจ้าของงานตัวนี้นะครับ เป็นของพี่กำนันนะครับ แกเป็นคนไม่เรื่องมาก เอาแบบไหนก็แล้วแต่จะทำให้ขอแค่เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้ ถ้าบอกว่ามือสอดก็แล้วแต่จะขึ้นงานนะครับ มือสอดไม่ได้สนใจนะครับว่าจะเป็นมือสอดแบบไหน ขอแค่เป็นมือสอดนะครับ ก็ออกแบบแล้วก็ทำออกมา ตอนแรกก็ปรึกษากับแกอยู่นะว่าจะตัดตรงนู้นออกหน่อย ตรงนี้ออกหน่อย ทำแบบนั้นหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> ก็ได้ออกมาเป็นทรงนี้แหละ <coughs> นะครับ ท้ายนะครับก็เป็นอลูมิเนียมแล้วก็โค้งนะครับรองรับกับอุ้งบ่าของเรานะครับ โค้งนะครับ ค่อนข้างที่จะทำให้มันชิดแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นมิเนียมเกรดแข็งนะเกรดเดียวกับปีกนะครับ6061ประมาณนี้ครับ <coughs> หรือ6063ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็แข็งนะครับ แต่ถ้าเกรดอ่อนๆก็ มันเป็นรอยง่ายนะครับ เกรดเดียวกับปีกมันจะแข็งหน่อยนะครับ เป็นกระพี้ตรงด้ามตรงนี้ <laughs> นะครับ ผมเห็นมันเป็นแบบเนี้ยผมก็เลยเอามาใส่ปลายรางบ้าง ที่จริงจะเอาสีดำทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ผมก็เลยเหลือกระพี้ไปติดปลายรางตรงนั้นนะครับ เพื่อให้ มีความสวยงามนะครับ มากขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็จะอุดไม้ไปแล้วก็อะคริลิกนะครับ ที่ช่องนะ เจาะรูไว้2ช่องทะลุเลยนะครับ เจาะรูไว้2ช่องทะลุไปเลย ก็จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละตัวที่ผมทำนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปเนาะนะครับ ที่แขวนสายสะพายอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยนะครับไม่ต้องไป จำเจกับมันเนาะรูปแบบต่างๆนะครับ เนี่ยออกแบบแล้วก็ทำไปเรื่อยนะแต่คล้ายๆกันไปมั่งครับ เดี๋ยวก็ยังดูมีความสวยงามนะครับ เป็นไม้ชิงชันทั้งหมดนะครับ <coughs> แต่ว่าเป็นของคนละอย่างของคนละที่นะครับ ตัวไม้รางแล้วก็ตัวพานท้ายนะครับเป็นคนละ ที่คนละต้น แต่ว่าก็ยังเข้ากันได้นะเพราะว่า มันอยู่ที่ เขตนั้นๆนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับเหมือนไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ถ้าพื้นที่เชิงเขาอะไรประมาณนี้มันก็จะเนื้อก็จะ ต้นเล็กๆแต่ว่าแก่นก็จะสีเข้มแล้วก็คล้ายๆกันนะครับก็แล้วแต่จะหาได้เนาะนะครับ แต่การหาไม้เก่านะหายากนะครับหาไม้ใหม่มันหาง่ายเนาะ เพราะว่าไม้เก่านั้นมันจะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีเนาะ ตัวนี้ผมไปหาถือว่าผมโชคดีนะ เพราะว่ามันเป็นแผ่นที่แบบว่าเขาไม่ได้ตอกตะปูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไม้เก่า ที่ติดอยู่กับบ้านเก่าแล้วมันเป็นคล้ายๆปีกไม้นะครับมันสอดอยู่ ใต้ถุนบ้านเขาเนี่ยเขาพูดให้ฟังร้านไม้นะครับเนี่ยแผ่นเนี้ยแผ่นที่มาทำพานท้ายเนี่ยนะครับมันเป็นแผ่นยาวเลยแหละ ก็เลยมันดีอย่างมันโชคดีแบบนี้เลยครับ การเจอไม้เขาเรียกว่าไม้เก่าเก็บเนาะมันผ่านการใช้งานก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ ตอกตะปูเยอะนะครับ มันก็เลยไม่เห็นร่องรอยที่จะแบบ ความเสียหายเนาะนะครับ เนี่ย ตัวรางก็เช่นกันนะครับตัวรางนี่เป็นไม้เก่าไม้เก่าเก็บ เป็นไม้เก่านั่นแหละ เป็นไม้แต่มันไม่มีความเสียหายนะครับ มันไม่มีรอยตะปูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆนะครับ ไม่เจอง่ายๆ ส่วนมากจะเจอไม้เสาไม้อะไรนะครับ ไปผ่าออกตรงกลางก็ใช้ไม่ได้นะครับ <coughs> อันนี้เราก็พยายามตรงกลางอันนี้ก็ใช้ไม่ได้แหละ แต่พยายามที่จะ เอาออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาแต่ส่วนที่มันใช้ได้นะแกะกันลื่นก็จะเป็นลายประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่ลงสีเนาะ นะครับไม่ลงสีดำ เพราะว่าถ้าลงไปแล้วมันไม่เข้ากันนะครับ กับตัวไม้ตัวนี้เนาะนะครับ ถ้าลงไปแล้วมันจะ เป็นไปอีกแบบเนาะนะครับ ตรงนี้ก็ slope มาแบบนี้นะครับ บนโค้ง นะครับ ตัว ที่วาง กระพุ้งแก้มก็มีสองฝั่ง นะครับ มีสองฝั่งที่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ก็ออกแบบมาผมออกแบบมาฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษมาทาบเอานะครับ ตัว ส่วนมากผมจะเป็นงานที่ หินเจียเจียออกแล้วก็ ใช้บุ้งนะครับ บุ้งขัดไม้นะเขาเรียกบุ้งขัดไม้นะครับ แล้วก็หินเจีย เป็นตัวที่ทำงานนะครับ ไม่ได้เอาเราเตอร์มาวางแล้วก็ทำเลยนะครับ เนี่ย ไม่ได้ใช้เราเตอร์มาวางแล้วก็ตัดออกแบบนั้น มันคือยังไงมันไม่มีเสน่ห์นะครับ มันไม่มีเสน่ห์ผมใช้เจียออกเอาเป็นงาน เขาเรียกว่า handmade จะสวยงามกว่า เช่นร่องรอยที่เป็นรอยกรีดพวกนี้นะครับ เนี่ย ผมก็ใช้ พวก หินเจียกรีดออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดออกตามหลังนะครับ ร่องรอยที่แกะเส้นแกะอะไรพวกนี้จะเป็นคัตเตอร์นะครับ เป็นคัตเตอร์ เนี่ยเส้นมันก็จะดูแล้วมันแบบ ดูสะอาดนะครับ เส้นดูสะอาดมันตรงมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ดูงานที่ไม่ได้ใช้เครื่องเราเตอร์มาวางกัดออกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ไม้เนี่ยมันจะมีความหนาเท่าเดิมนะครับ กับตอนที่เราทำนะมันจะบานออกตรงนี้ แล้วมันก็จะ slope เข้าไปด้านในไปหาด้ามนะครับ มันทำให้ดูแล้วมันดูดีนะครับ มันดูเหมือนของจริงนะครับ มันดูมีเสน่ห์ของมันนะครับ ในการที่ทำเนาะนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำเป็นกองๆเหมือนเขานะครับ ที่จะมาวาง เพื่อที่จำหน่ายนะครับ มันเพราะว่าตัวหนึ่งมันค่อนข้างที่จะทำนานนะครับทุกอย่างทำเองหมดพวกนี้นะครับ ทำเองโดยใช้หินเจียตัดออกแบบเองอะไรพวกนี้แป้นอะไรพวกนี้ทำเองแล้วก็ เขาเรียกอะไร แกนก็กลึงเอง กลึงเองโดยใช้สว่านแล้วก็ใช้หินเจียนะครับพวก ไกอะไรพวกนี้ พวกสเตนเลสพวกกล่องพวกอะไรพวกนี้ทำเองหมดนะครับ นอกจากชุดที่เราทำแล้วมันลำบากก็ซื้อเขามาเนาะ ครับตัวนี้ก็อยากทำให้ แบบว่าอยากให้มันแบบ ให้มันหรูหราไปอีกระดับหนึ่งนะครับก็ซื้อเขามา แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับคือง่ายๆคือเห็นชาวบ้านเขาทำก็อยากไป ทำมั่งนะครับในส่วนที่ มันนอกเหนือจากที่เราทำไม่ได้จริงๆครับ นะครับ มันก็พอทำได้เนาะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ทำ เพราะว่าผมขี้เกียจทำนะครับ มันทำรางค่อนข้างที่จะทำยาก <coughs> ผมไม่ได้มีโต๊ะ เราเตอร์ที่เป็นสไลด์นะครับ ผม ใช้ trimmer ตัวเล็ก ค่อยๆเซาะเอานะครับ ค่อยๆเซาะเอาตัวเนี้ย ตัวฝั่งรางนะครับ ผมไม่ค่อยใช้ trimmer เซาะออกนะ ก็จะเห็นว่าที่ผมทำมันก็จะ เล็กๆหน่อยนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้แหละนะครับโอเคนะครับ งานก็มาลง ทีละตัว <laughs> นะครับไม่ได้มาลงเยอะๆนะครับเพราะว่าไม่มี เวลา ที่จะทำเยอะขนาดนั้นครับ ด้วยงานหนึ่งตัวของผมนั้นค่อนข้างที่จะทำยากนะครับทำละเอียด เนาะนะครับ ดูจากการฝังอะไรพวกนี้มันฝังเข้าไปในไม้นะครับให้พอดี นะมันไม่ได้เอาไปแปะนะครับเนี่ยพวก ฝาเซฟอะไรพวกนี้นะครับมันทำค่อนข้างที่จะยากนะครับฝังเข้าไปในไม้เนาะ นะครับ แล้วก็การทำ นะครับ ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ ก็โอเคแล้วกันเนาะทุกท่านเนาะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวก็จะมาลงให้ชมอีกนะครับ